สวัสดีค่ะ ชื่อเฟยนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อไนเติ้ลครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอมี่ค่ะ
สวัสดีครับชื่อกันนะครับ
ชื่อแนนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อปปี้ค่ะ ขอเล่าเรื่องนี้ได้ไหม roommate เบอร์แรกเข้าห้องไปก่อน ไต้หวันใส่รองเท้าข้างนอกเข้ามาในห้องนอน ใช่ อันนี้หนึ่ง culture shock culture shock สองคือ roommate ไม่อาบน้ำตอนเช้า คนไต้หวันไม่อาบน้ำตอนเช้า culture shock ที่สามคือเพื่อนไม่ใส่กางเกงนอน <laughs> โล่งเลย ใช่ ใส่กางเกงในอยู่ ใช่ สบายสบายสนิทกันแบบสนิทกันเลย <laughs> ใช่ หลังๆก็เลยเอ้ย เราต้องฝึกแล้วบ้างนะ
คนไต้หวันแบบ แต่งตัวหนาวมาก <laughs> คือแบบบางทีอากาศคือยังไม่ได้หนาวนะ ก็คือรู้สึกสบายๆใส่เสื้อแขนสั้นก็ได้อะไรเงี้ย แต่คนไต้หวันก็คือจะแบบมาและแจ็คเก็ตหนึ่งตัวอะนู่นนี่นั่นแบบล็อกกางเกงขายาวอะไรเงี้ยค่ะ แบบบางทีรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบมันยังไม่ได้หนาวขนาดนั้นอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าเป็นเรื่องเอาสัตว์เลี้ยงใส่ในรถเข็น <laughs> เพราะว่าแบบ ที่ไทยมันไม่ค่อยมีอ่ะแล้วแบบเหมือนเคยไปเที่ยวที่เกาหลีญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่มี แล้วคือ มันช็อกตรงที่แบบเวลาเขาแบบเหมือนเข็นรถมาอย่างเงี้ย เฟยก็สงสัยว่าเอ้ยอันนี้เป็นเด็กหรือว่า สัตว์เพราะว่าแบบบางทีแบบถ้าเป็นเด็กอย่างนี้คือแบบ จะได้แบบหลบให้น้องหน่อยอะไรอย่างนี้
สงสัย
ใช่สงสัยทุกครั้งที่แบบมีรถเข็นผ่าน
คิดว่าน่าจะเป็นที่เขาใส่รองเท้าในห้องด้วยแหละเหมือน แบบรองเท้าที่ใส่ออกไปเดิน ข้างนอกก็คือใส่กลับเข้ามาในห้องเลยคือเหมือนแบบอย่างบางคนเขาก็จะมีแบบรองเท้าที่เอาไว้เดินในห้องซึ่งมันก็จะแยกกันกับรองเท้าข้างนอกแต่ว่าคนที่นี่ก็คือใส่รองเท้าข้างนอกเดินในห้องได้เลย ก็รู้สึกว่ามันแบบสกปรกหรือเปล่า ขึ้นเตียงก็คือรองเท้าที่เพิ่งออกไปข้างนอกมาก็แค่ถอดแล้วก็ขึ้นเตียงอะ เพราะว่าห้องน้ำมันเหมือนแบบผมอยู่หอในห้องน้ำมันจะแยกกันก็คือถ้าจะไปล้างเท้าก็คือก็ต้องใส่รองเท้าเดินออกไปข้างนอกไปล้างเท้าแล้วก็ใส่รองเท้าอันเดิม
เจอช็อกคือรู้สึกช็อกเรื่องอาหารเพราะว่าแบบเหมือนตอนเราเคยเห็นคนเขารีวิวใช่ไหมเขาชอบมากินกันอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าอาหารไต้หวันมันแบบไม่ค่อยถูกปากเหมือนเขาจะปรุงแบบเหมือนจืดเหมือนเน้นไปทางจืดๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือรู้สึกว่าอาหารไม่ค่อยถูกปากแล้วก็เขาให้ปริมาณที่แบบเยอะมากเออตอนแรกๆที่มาก็คือกินไม่หมดแต่ว่าตอนนี้ก็คือหมดเกลี้ยง